ช่วงแลหน้าประเทศไทย
ครับกลับเข้าสู่รายการเหลียวหลังแลหน้า ช่วงแลหน้าประเทศไทย
ครับผม
แลไปข้างหน้า
อยู่กับเราสองคน
ครับ
แล้วก็พี่หนูนาเข้าอยู่ในสายพร้อมแล้วนะครับ
ใช่ ผมม้วนกับพี่ตุ้มมาคุยกับพี่หนูนาอยู่ในสายแล้วใช่ไหมครับ
อืม สวัสดีครับพี่นาครับ
สวัสดีค่ะคุณง้วนคุณตุ้มและท่านผู้ฟัง
ครับ
อืม
ก็วันนี้ก็ตามเลิกนะ
ตามเลิก
4-4-4 อะไรของเขาเนี่ย
อ่า
เออ
ที่คุณตู่จตุพรพรหมพันธ์
อ๋อ
ก็จะหวนคืนเวทีอะไรที่ว่าแต่อย่างที่บอกว่า โดยสถานการณ์เนี่ยมันก็มี บ่มเพาะ ปัญหาสารพัด สะสมกันมาเป็นหัวเชื้อทั้งเรื่องของความล้มเหลวในการ
อืม
บริหาร ประเทศ ในภาวะวิกฤตทั้งเรื่องของเศรษฐกิจที่มันจมดิ่ง
อืม
ต่อเนื่องมาจากเศรษฐกิจโลก แล้วก็มาภาวะวิกฤตโรคโควิด
อ่า
-19 อยู่นะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ วิกฤตที่จะเป็นหัวเชื้อทางการเมืองมาตลอดก็คือวิกฤตว่าด้วยการเตะถ่วงดึงรั้งขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามความต้องการของ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ก็
อืม
เมื่อวานคุณจุรินทร์ก็บอกว่า คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเคยเตือนแล้วบอกว่าถ้ามัวแต่ รัฐบาลจะใช้เกม การเตะถ่วงยื้อ ขัดขวางไม่ให้มีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยที่สุดเนาะมันก็จะกลายเป็นหัวเชื้อเป็นชนวนของวิกฤต
อ
นะแล้วก็
ืม
ณวันนี้ก็แลเห็นแล้วเพราะว่าบริบทของพรรคพลังประชารัฐ โดยการนำของคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยนะ
อ่าครับผม
ครับ
ก็ เป็นตัวผู้เล่นเป็นตัวแทน ก็โดยลำดับ ขัดขวางกันมาตั้งแต่ ตั้งกันมาที่การสองขยัก
อืม
ยื้อกินแดนเวลามาแล้วก็ขัดขวางกันจน ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความแล้วก็โหวตคว่ำไปวาระสามที่ผ่านมา
อืม
พูดเรื่องง่ายว่า ล้มกระดานการแก้รัฐธรรมนูญแบบทั้งฉบับเพื่อมีสสรมายกร่างแล้วก็สุดท้ายก็
ฮะ
ตีกินโดยการเสนอแก้ไขในนามของตัวเองนะพรรคพลังประชารัฐก็ในว่า5ประเด็น หลักๆก็มีเรื่องหรือวิธีการ
ครับ
ระบบวิธีการเลือกตั้งเปลี่ยนไปใช้บัตร2ใบหรือระบบวิธีการคิดคำนวณ
อืม
ระบบ จัดสรรปันส่วนผสมนับคะแนนในว่าจะกำจัดพรรคเล็กพรรคน้อยแล้ว
ครับ
เพราะตอนนี้ตัวเองตั้งห้างนั่งร้านได้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ตั้งหลักได้แล้วใช่
อะไรแล้ว ก็ไม่เอาพรรคยิบย่อยแล้วก็จะเอาพรรคหลักๆอาจจะเป็นสัก3ตามโมเดลที่แตกออกมา เหมือนกับแตกแบงค์พันคือว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองหมดนะคืออันนี้ก็ copy and paste เนี่ยมันก็ยังใช้อยู่สำหรับพวกนักการเมืองยุค
อืม
อนาล็อกนะ ก็ทำเหมือนฝั่งทักษิณชินวัตรเขานั่นแหละ
อืมก็ก๊อปปี้ไป
เพียงแต่ว่าไม่เอาแล้ว ยิบย่อยๆก็เอาให้มันมีน้ำมีนวลหน่อยเอาสักพรรคหลักก็พลังประชารัฐก็วาดฝันว่าสัก200ใกล้200นะร้อยกว่าไปแล้วก็อาจจะมีพรรคสาขาสักจะ 20ขึ้นไปหรือว่าจะ40อะไรอย่างเงี้ยอีกสัก2พรรคก็โอเคแล้วทำนองนั้น
<laughs> อ่า โอ้โห อ่า อ่า อืม
ครับ
ทีนี้ก็ แล้วก็ไปอ้างเรื่องมาตราเกี่ยวกับเพิ่มสิทธิเสรีภาพประชาชน
อ
หน่อยนึง
ื
แล้วก็ให้ดูดีแล้วก็ให้ไปเรื่องของการไปแก้ว่าด้วยหมวดงบประมาณ
ม
แปลง
ให้มี
อืม
งบได้
การ
ผันงบเองได้
จัดสรรงบหันงบอะไรต่ออะไรให้มันง่ายดายหน่อยเพราะว่าจุดแข็งคุณวิษณุเครืองามก็บอกเองนะจริงๆแล้วมาตรา144เกี่ยวกับงบประมาณเนี่ยนะ
ครับผม อ่าฮะ
อืม
มันก็เป็นจุดแข็งของรัฐธรรมนูญปี 60 เพื่อว่า
อืม
สกัดป้องกันไม่ให้มีการไปเปิดป่าถุงถลุงงบอะไรกันตามใจชอบตามอำเภอใจมันง่าย
ครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้จะเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงได้อีกไหมอ่ะอืม
ดายไป แต่ที่ ก็นี่ไงทำไปทำมาก็มาแย้มกับตัวเองบอกว่าจริงๆก็คือแค่ไปปลดโทษถ้าในกรณีไอ้โทษที่ว่าถ้ามีการตุกติก ไม่โปร่งใสทุจริตในการใช้งบเนี่ยจากเดิมเนี่ยมันบอกว่าครม.ต้องไปทั้งคณะ
อืม
ครับ
อะไรต่ออะไรก็กลายเป็นว่าไม่ต้องรับผิดชอบร่วมคือทำไปทำมาเนี่ยพูดเหมือนดีแต่เอาเข้าจริงก็เพื่อประโยชน์ของพรรคพวก
อืม ครับ
คุณไพบูลย์ <laughs> กับพรรคพลังประชารัฐแค่นั้นน่ะกับครบเนี่ยให้มันเอาตัวรอด
อืม
คือก็เลย พูดนะอะไรเนี่ยเขาบอกว่าคุณไพบูลย์เนี่ยมีฉายาบอกถูกค่อนว่า <laughs> เดี๋ยวก็กลายเป็นบูลลี่ไว้ฟันเหลืองเขาบอกว่าอ้าปากก็ พูดเลยเหม็นขี้ฟันไม่เคยเชื่อหรอกเพราะว่า กลายเป็นปาหีกลายเป็น
อ่า
ทุกอย่างมันเป็นแท็กติกกลายเป็น ตุกติกซ่อนเร้นแอบแฝงไปทั้งหมดเพราะฉะนั้น
อืม
แถมคุณไพบูลย์ยังมาขู่คำราม แหมโชว์กลางนะ
อ่า
เหมือนกับว่าถ้าประกาศกร้าวเลยว่าถ้าพรรคร่วมรัฐบาลหรือฝ่ายค้านหรือใครก็ตามที่อยากจะเสนอแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
แล้วก็มีเนื้อหาสาระที่นอกเหนือจาก5ประเด็นของพลังประชารัฐนี้แล้วเนี่ย
ครับ
อ่าไม่มีทาง
เขาก็ไม่ยอมรับเป็นอันขาด
โอ้โห
อืม
ใหญ่จังนะ
นี่
ก็
นี่อุตส่าห์บอกว่าสั่งสวไม่ได้นี่คุณไพบูลย์มั่นใจ <laughs> มั่นใจกับลุงตู่อีกนะ
ถึงได้บอกว่า ก็พูดย้อนแย้งกันไปย้อนแย้งกันมาบอกสั่งไม่ได้แล้วทำไมถึงได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นถูกไหมเพราะฉะนั้น
เออ เออเออ
ก็ ทาง พรรคร่วมรัฐบาลอีก3ฝ่ายอีก3พรรคเนี่ยประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยกับชาติไทยพัฒนาเขาก็ต้องมัดรวมข้าวต้ม
อืม
คือ กลุ่มก้อนนี้ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากว่าจะต้องแสดงตัวตนเอาไว้บนถนนทาง เส้นทางประชาธิปไตยเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ย มันสลัดหลุดออกมาจากท็อปบูธอยู่ใต้กระโปรงรัฐบาลที่ไม่ค่อยเป็นประชาธิปไตยออกมาเลยทีนี้มันพอจะจำแลงแปลงกายกลับมาฝั่งประชาธิปไตยมันจะยืนไม่ได้นะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องแสดงจุดยืนหน่อยรู้ทั้งรู้แหละว่ามันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรืออะไรยังไงแต่ก็ขอให้ได้ทำสร้างผลงานไว้ให้เป็นที่ประจักษ์ว่า
อืม
เอาไว้อ้างได้ไงว่านี่ไงฉันพยายามทำแล้วนะก็บอกว่าจะแยกเป็นรายประเด็นเอาร่างละฉบับเลยเดี๋ยวก็ไปผูกลุงนางพันเตกันเอาไว้เดี๋ยวเกิดตกมันตกทั้งกำกับบางอันรับบ้างบางมาตราบางมาตราไม่รับบ้างเดี๋ยวมันจะตกไปทั้งหมดก็เลยแยก
อืม ครับ อืม อืม
ในว่าจะ6ประเด็นแล้วก็ที่ความต่างคือของพลังประชารัฐแน่นอนเขาก็ไม่ไปตัดไอ้อำนาจสว
ครับผม
ในการ เลือกนายกรัฐมนตรี
อืม
แต่ในส่วนของคนอื่นๆเขาเนี่ยทั้งที่ฝ่ายค้านแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะต้องไปหั่นเอาไปริบดาบของสวตัวนี้ซะซึ่งก็ ว่ากันไปก็ไล่ลำเป็นลิเกไปเถอะในสภาน่ะเพราะว่า
อืม
คนมันก็ไม่เชื่อถืออยู่แล้วคุณตุ้มเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
สิ่งที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ จะต้องเงี่ยหูฟังอ่ะคือเรื่องของการแปรขบวนของกลุ่มก้อนเครือข่ายมวลชนที่เขาจะรวมพลังในการขับไล่หรือว่าโค่นล้มระบอบประยุทธ์ อย่างที่ว่า
อืม
อืม
ก็นะกงตามกงเกวียน หมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยประวัติศาสตร์ชาติไทยการเมืองไทย
อืม
ครั้งหนึ่งก็บอกว่าอะไรนะระบบทักษิณทักษิณา
อืม นี่ก็มา
อืม
ทักษิณา
คิดเป็นไร
นี่ก็เป็นระบอบประยุทธ์แล้ว
ธิปไตย อันนี้ก็เป็นระบอบประยุทธ์ซะแล้วเนี่ย
อืม
ก็ประเทศไทยก็ยังไม่เคยมีความพอดิบพอดีอะไรในเส้นทางประชาธิปไตยต้องอาศัยระยะเวลาในการพัฒนาและก็เสริมสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงกันอีกยาวนาน
อืม
ทีนี้ถ้าฉายเอ็กซเรย์ไปเนี่ยคุณตุ้ม
ครับผม
อืม
ก็ใจแลเห็นเลยว่าวันเนี้ยมันก็ ดูแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะมีกิจกรรมอะไรกันวันนี้คุณตู่จตุพรที่ เคยเป็นที่เชื่อถือแล้วตอนหลังก็เสื่อมศรัทธา สร้างความหวาดระแวงว่าไปรับงานใครมาหรือเปล่าอะไรจากใครอะไรเงี้ยนะ
อืม ครับผม
ก็ไปประสานงานกับตัวแทนหลายส่วนหลายภาคส่วนก็มีนะอาจารย์พิภพธงชัย
อืม
ใครต่อใครบางกลุ่มคปท.เองที่เคยเป็นหัวหอกในการร่วมขับไล่
อืม
ทำโค่นล้มระบอบทักษิณอะไรเงี้ยก็ในว่าจะเป็นกลุ่มไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนโค่นล้มเผด็จการอะไรก็
อืม
มันเหมือนเป็นฉากโหมลงนะคุณตุ้ม
อืม อ่า
คุณง้วนเพราะว่า
อืม
ดูแล้วอืม
ต้องวัดพลังกันแหละว่า คุณตู่จตุพรเนี่ยนะ จะกลับมาสร้างที่อยู่ที่ยืนฉายสปอตไลท์ให้กับตัวเองได้อีกครั้งหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่ว่ามันเหมือนว่าเครดิตของตัวเองก็มี ตำหนิไปแล้วคือ ไอ้พวกฝั่งประชาธิปไตยที่แท้จริงเสื้อแดงที่แท้จริงหลายๆกลุ่มก็มองด้วยสายตาไม่ไว้วางใจนะ
อืม
อืม
ในขณะเดียวกันฝ่ายรัฐบาลเองคุณ อะไรนะแลมโบ้เสกสกลอะไรเนี่ยก็บอกว่าจะแฉ
เสกสกลคุณเสกสกล
อืม
ไปแฉมาเอ๊ะ ก็ติดใจอยู่นิดนึงนะบอกว่ามาขู่ล้มเลิกเบิกประจานบอกว่าเป็นคนต่อสายให้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในการช่วยเหลือวิ่งเต้นอ้าวตกลง
อืม
อ่า
ว่า
วิ่งได้หรือ
นั่นไงถึงบอกว่ามันก็สะท้อนตกลงว่าเอ๊ะจะลากไส้กันเองแล้วมันจะลากไส้ตัวเองด้วยหรือเปล่าเห็นคุณ
อืม
เดิน
เสกสกลเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆไม่รู้ไปซ่อมลำไส้หรือเปล่า
เดินลากบ่อย
เพราะว่า
เสกสกลพูดนี่ลุงสะดุ้งเลยนะ
มันก็สื่อสะท้อนนะ นั่นแหละเลยบอกเอ๊ะไม่รู้ไปต่อสายผู้ใหญ่ไหนผู้ใหญ่บ้านมีกำนันที่ไหนก็ไม่รู้หรือเปล่าหรือยังไงก็แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็สะท้อนแหละว่าอ้าวมันมีการ ไอ้ข้อครหาที่ว่าซื้อไส้ศึกตอนนั้นน่ะซื้อตัวกันมีการ
อืม
ให้ความช่วยเหลือเงื่อนไขพิเศษอะไรเงี้ยมันก็เรื่องจริงเลยสิแล้วทีนี้
อืม
จะไปอ้างยังไงว่ามันกระบวนการยุติธรรมมันไม่มีการแทรกแซงหรือว่าช่วยเหลือกันมีเกมใต้ดินมีตั๋วพิเศษอะไรต่ออะไร
อืม
ตรงนั้นก็วางไปก่อนแต่ทีนี้เราที่บอกว่ากิจกรรมณวันนี้ที่เริ่มแปรขบวนเนี่ยในเมื่อกลุ่มม็อบราษฎรเครือข่ายเด็กๆและเยาวชนปลดแอกทั้งหลายที่เคลื่อนมาได้สักราวๆ1
อืม
ปีเศษเนี่ยประมาณ1 ปีเนี่ยนะ
อืม ครับ
ก็อ่อนพลังลงไปบ้างเพราะว่าแกนนำเนี่ยก็พาเหรดตบเท้ากันเข้ารับทราบคดีอยู่หมุนเวียนอยู่ในเรือนจำแล้วก็กำลัง เรียกร้องให้มีการปล่อยตัว
อืม
เพื่อนออกมานอกเรือนจำเพราะว่าโดยกระบวนการวิธีที่ถูกคุมขังอยู่ก็ดูเหมือนจะถูกเพ่งเล็งและจับตาอยู่พอสมควรว่ามันไม่เป็นไปโดยชอบด้วยกระบวนการสักเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ได้มีการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริง
อืม
คดีก็ยังไม่ถึงที่สุด โดยคำสั่งของศาลอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็เรียกร้องกันไป แต่ทีนี้ถ้าเทียบเคียงแล้วแม่น้ำห้าสายของเครือข่ายคสช.ที่วางค่ายกลไว้อย่างเข้มแข็งแข็งแรงตั้งแต่ต้น
อ่า
ตลอดระยะเวลาแผนของการเข้ายึดอำนาจจัดระเบียบประเทศไทยเนี่ย
อืม
ลุงตู่เนี่ยก็4 ปีกับคสช.แล้วก็2 ปี ในภายใต้รัฐบาลเสื้อคลุมประชาธิปไตยเนี่ยนะแต่ไส้ในก็ยังเป็นเผด็จการอย่างที่ถูกเขาว่าเนี่ยนะ
อืม หกแล้วนะหกแล้ว
มันก็เจ็ดแล้วนะมันก็เจ็ดแล้วนะมันเกือบจะครบแล้วนะคุณตุ้มตามแผนบันได7ขั้นอยู่ในอำนาจ8
อืม อืม
ปีเนี่ยแต่บังเอิญว่าไอ้ฝันหวานที่จะต่อนั่งร้านแล้วจะขอกลับมาเป็นอีก4
อืม
ปีเนี่ย
ติดใจติดใจ
มันก็ติดจะติดใจติดลมติดอะไร เสพติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
อ่า
แต่ว่ากลุ่มก้อนของพี่น้องประชาชนหลายส่วนหลายฝ่ายที่มาจาก ห้วยหนองคลองบึง แม่น้ำสายเล็กสายน้อยต้องรวมกันเป็นร้อยสายเพื่อมาต่อสู้กับแม่น้ำ5 สายที่มีเส้นมี กำแพงหลังพิง
อ่า
อะไรที่มันเข้มแข็งกว่าเยอะๆด้วยอำนาจทุนอำนาจทหารอำนาจรัฐอำนาจ การต่อรองอะไรก็แล้วแต่ที่คุมอย่างเบ็ดเสร็จเนี่ยมันก็ต้องเป็นเกมยาวนะเรามองในเกมสั้นไม่ได้หรอกเพราะว่า
อืม อ่า
แม้แต่ว่าแกนนำตัวกลั่นทั้งหลายที่เป็นตัวจริงเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมานะเขาก็บอกว่าประสานไปเนี่ยคุณตู่จตุพรประสานไปนะบอกว่ายินดีนะโอ้สนับสนุนนะแต่ว่าน้องออกไปก่อนนะน้องออกไปแสดงข้างหน้าก่อน
อืม
เพราะนั้นเนี่ยก็ส่งตัวเครือข่ายอาจจะได้เห็นตัวเครือข่ายแต่ละกลุ่มแต่ละสีในอดีตนะที่เคยอยู่ต่างขั้วมาร่วมกัน
อื ม อืม
ก็ต้องดูเพราะว่างานเนี้ยมันมีโจทย์อยู่แล้วว่าให้จำกัดเฉพาะไล่รัฐบาลลุงตู่
อืม
เพื่อถอดสลักปัญหาอุปสรรคในการแก้ปัญหาของประเทศก่อนโดยยัง
อืม
คุมเอาไว้ไม่ให้ทะลุฟ้าไปที่ไหน
อืม
เอาเฉพาะโฟกัสเฉพาะเน้นๆเด็ดลุงตู่ออกจากตำแหน่งออกจากตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะฉะนั้นโดยยุทธศาสตร์แล้วมันจะมีกลุ่มก้อนก็คือกลุ่มที่ว่าไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนภายใต้การเดินเกมของคุณตู่จตุพรเนี่ยนะแล้วก็อาจจะมีเสื้อแดงออกมาบางส่วนเสื้อแดงบางส่วนก็ออกมาแต่ว่าก็สู้ไประแวงไป
อ่า อืม
<laughs> ต้องระวังหลังระวังข้างไว้แต่ว่าเอาโจทย์เบื้องต้นก่อนว่าโค่นพลเอกประยุทธ์ให้ได้ก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากัน
อืม
อืม
อันเนี้ยมันจะเป็นความรู้สึกนี้กลุ่มหนึ่ง
ครับ
อีกกลุ่มก้อนหนึ่งก็คือในเรื่องของกลุ่ม ม็อบราษฎรเครือข่ายประชาชนรุ่นใหม่ที่ก็กำลัง
อืม
ฟอร์มตัว หลังจากที่มีแกนนำหลักๆเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็ต้องมีแกนนำรุ่น ต่อๆมาเนี่ยรุ่น2รุ่น3ที่เตรียมเอาไว้ก็ต้องค่อยๆออกมาอย่างอ่อนด้อยประสบการณ์ก็ต้องมีพี่เลี้ยงครูบาอาจารย์
ครับ อืม
นักคิดนักปรัชญาอะไรเนี่ยเป็นประคองค้ำยันอยู่ในกลุ่มที่ในส่วนที่เราแลเห็นอีกกลุ่มหนึ่งที่จะเป็น
อืม
อีกหน่วยหนึ่งก็คือกลุ่มเครือข่ายคนเดือนตุลาเก่าที่ออกมาเนี่ยอุดมการณ์ไม่เคยเปลี่ยนแต่วิธีการเนี่ยอาจจะอนาล็อกไปหน่อยยังตามน้องๆไม่ทันก็
อืม
อืม
แต่อย่างไรก็ตามก็ยังออกมาเคลื่อนไหวกดดันในเชิงของประชาธิปไตยที่เรียกร้องให้มีการ แก้ปัญหาของความเหลื่อมล้ำในการบังคับใช้มาตรา
ครับ
112 รวมทั้งการคุมขังแกนนำผู้เคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างไม่ชอบธรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจสนับสนุน
อืมครับ
วัตถุประสงค์หลักในประชาธิปไตยเดี๋ยวก็น่าจะหลอมรวมกันในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญอะไรกลุ่มหนึ่ง
อืม
แต่กลุ่มที่น่ากลัวที่สุดคุณตุ้มแล้วก็ต้องไม่มองข้ามก็คือกลุ่มที่เป็นแหล่งรวมของสารพัดปัญหา
ครับ
จากคนไทยจะไม่ทนกับความล้มเหลวของการบริหารบ้านเมืองที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำความ
อืม
มันเรียกว่าไม่มีประสิทธิผลเพียงพอกับสถานการณ์เนี่ยมันจะน่ากลัวมากกว่าเพราะว่า คนที่พูดง่ายๆว่า ประสบภาวะเศรษฐกิจมาอย่างหนักหน่วงและต่อเนื่องยาวนานสมพิษโควิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของผู้ใช้แรงงานไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม
อืม
เกษตรกรรายภาคไม่ว่าจะใช่ไหมภาคปศุสัตว์ภาคเกษตรกรรมกลุ่มประมง พืชรายตัวเนี่ย
อืม
พูดไปเนี่ยกล้วยอ้อยอะไรอ้อยใช่ไหม <laughs> ทั้งอ้อยทั้งข้าวพืชเศรษฐกิจหลักทั้งหลายเนี่ย
มันเยอะไปหมดอืม
ตรงเนี้ยอย่างว่าง่ายปัญหาชาติพันธุ์กะเหรี่ยงบางกลอย ไอ้โรงไฟฟ้าจะนะอะไรที่บอกว่ากลับบ้านไปชั่วคราวเนี่ยก็ไม่แน่เดี๋ยวก็ย้อนกลับมาอีกเพราะว่าปัญหามันไม่ได้สุดทางแก้ไขให้มันเสด็จ สำเร็จลงได้โดยง่ายๆเพราะนั้น
อืม
เมื่อสารพัดปัญหามันหลอมรวมแล้วก็ร่วมกันเป็นแม่น้ำร้อยสายได้เนี่ยเมื่อมีการภาคประชาชนที่เขาผนึกรวมกับ ฝ่ายการเมืองเองที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนในการเปิดหน้าชนแบบไม่ต้องเหนียมอายไม่ต้องจำแลงแปลงกายอย่างพรรคก้าวไกลกับคณะก้าวหน้า
อืม
โดยคณะของResolution ภายใต้การนำแสดงของอาจารย์ปิยบุตรแสงกุลเนี่ย
อืม
ครับ
ก็จะล่าล้านชื่อใช่ไหมในการ
อ่า
รื้อระบอบประยุทธ์เนี่ย เขาก็จะเริ่ม ดำเนินการ kick off อะไรกันวันที่6เนี่ยก็จะเริ่มอย่างเป็นกระบวนการประกอบกับพรรคการเมืองฝ่ายค้านหลายๆพรรคที่ก็ประกาศโดยเฉพาะเพื่อไทยก็ประกาศอยู่แล้วว่าจะแปรขบวนลงพื้นที่ไปเข้าหาประชาชนหลังจากที่แต่ละพรรคมีปัญหาความ
อ่า ครับ อืม
แตกแยกภายในอ่อนด้อยในเรื่องของทุนรอนน้ำเลี้ยงในการมาดูแล พอมันเข้าสู่สถานการณ์ แหลมคมแล้วเนี่ยเดี๋ยวนายทุนเขาก็ต้องมี น้ำจ้งน้ำจิ้มออกมาให้เคลื่อนไหวแล้วก็
พี่นาเหลืออีก2 นาทีพี่นา
ไปใกล้ชิดกับประชาชน
ครับ
ที่จะบอกว่า2 นาทีนี้การเคลื่อนไหวเนี่ยเราบอกเลยบอกว่า เดี๋ยวไอ้วันนี้จะเป็นแค่วันโหมโรง
อืม
วอร์มเครื่องดูก่อนจะวัดพลังดูแหละว่าคุณจตุพรยังมีมนต์ขลังแค่ไหนในการจะนำม็อบอาชีพเนี่ยม็อบอาชีพม็อบมืออาชีพเนี่ยคนยัง
อืม
ครับ
ค่อนขอดอยู่ว่าคนบางคนสู้แล้วรวยแต่คราวนี้
อืม
อืม
สู้แล้วคุณจตุพรจะได้อะไรเนี่ยเดี๋ยววันหลังก็ค่อยมาสาธยาย
อื ม
แต่ในส่วนของ กระบวนการในการไล่ระบอบพรรค ระบอบประยุทธ์เนี่ยนะ
ครับ
ครับ
มันจะเป็นรูปเป็นร่างได้เนี่ยน่าจะมาฟอร์มตัวกันอีกครั้งหลังสงกรานต์เพราะว่าในช่วงนี้จะต้องปล่อยพี่น้องประชาชนเขากลับไป
อืม อ่า
หาครอบครัวอย่างน้อยเนี่ย
เฉลิมฉลอง
ในความทุกข์ยากเนี่ยการกลับไปสู่อ้อมกอดของครอบครัวพ่อแม่บรรพบุรุษที่บ้านไปทำบุญร่วมกันกับคนที่บ้านเนี่ยอย่างนี้มันก็ยังได้
อืม ครับ
แรงใจกันขึ้นมานิดนึง
ได้ไออุ่นใช่
ได้ไออุ่นกันอย่างที่ว่าเพราะนั้นต้องจับตานะคุณตุ้มวันนี้จากวันนี้จนถึง
ครับ อืม
ช่วงสงกรานต์เนี่ยก็
อืม
แค่วอร์มครั้งที่หนึ่งและหลังสงกรานต์เนี่ยเราจะมาดูกันว่าเมื่อแม่น้ำคลองเล็กคลองน้อย
ครับ
หล่อเลี้ยง ปัญหาสะสมปัญหามาเป็นร้อยสายเนี่ยและรวมพลังกันเนี่ยจะไปสู้กับ
อ่า ห้าสายเขาได้ไหมอืม
ห้าสาย ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้หรือไม่อัน
อืม
อืม
นี้เป็น หนังยาวต้องดูกันต่อสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ฟังเอาไว้แต่เพียงเท่านี้สัปดาห์หน้าก็ค่อยมามีอะไรก็มาอัปเดตข่าวสารบ้านเมืองกันต่อ
ครับ
ครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ
ครับผมขอบคุณพี่นาครับ
ครับสวัสดีครับ เออ
อืมน่าสนใจน่าสนใจ
อะไรประเด็นนะ อุ่นเครื่องก่อนอุ่นเครื่องก่อนช่วงนี้เพราะว่ามันติดสงกรานต์
อ่า warm up ไปก่อน
ถูกต้อง
เดี๋ยวมังกี้มา
<laughs> หลังสงกรานต์เนี่ย
เออหลังสงกรานต์นะฮะ
คงจะเห็นอะไรดีๆเต็มๆนะ
อืม ครับผม วันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนนะครับ
ใช่ครับก็ขอลาท่านฟังไปเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
เหลียวหลัง แลหน้า
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ห่วงใยเมืองไทยก้าวไปด้วยกัน